แม่ เราดูตอนน่าเบื่อกันไปซะเยอะเลยครับผม ตอนนี้เรากลับมาสู่ช่วง peak content แล้วนะครับทุกคนในที่สุดครับ ทุกคนเราจะได้ดู Dragon Ball Sparking Zero ตอนมันๆกันแล้วครับผม ก็นะครับผมตอนนี้เรามาอยู่ในเรื่องของซามัสและโกคูแบล็คครับ ก็ต้องบอกว่าในเนื้อหาครั้งนี้ครับผมเป็นเพราะความแยบยลของพวกซามัสและโกคูแบล็คนั่นเองทำให้ในศึกนี้ครับผมชัยชนะตกเป็นของเขาครับ ส่วนเนื้อหาจะเป็นยังไงครับผม และก็เหตุผลใดถึงทำให้ตัวละครทั้งสองคนนี้ตัดสินใจที่จะทำอย่างนี้ครับผม ผมว่าผมจะตัดเข้าไปช่วงสำคัญนั่นก็คือใจกลางในศึกไคลแม็กซ์ของศึกนี้กันก่อนเลยครับผม เพราะฉะนั้นเราไปกันเลยครับ เนื่องด้วยการร่วมมือกันเป็นอย่างดีของซามัสและโกคูแบ็กในครั้งนี้ครับผม ทำให้การต่อสู้นั้นพวกโกคูเสียเปรียบเป็นอย่างมากครับผม แต่ในจังหวะนั้นเองโกคูก็ได้ใช้หมัดตะวันนะครับ แล้วก็หนีไปตั้งหลักนิดหนึ่งครับผม แน่นอนครับว่าเจ้าสองคนนี้ครับสองคู่หูซามัสและโกคูแบล็ก ก็บอกว่า อย่าเพิ่งตามมันไป เรามาประชุมแผนกันก่อนดีกว่า
Those mortals wield mysterious techniques,
เจ้าพวกมนุษย์ อะไรนั่น มันมีวิชาแปลกประหลาดชะมัดเลย
ones that could threaten even gods such as ourselves.
แม้แต่ข้ายังเกรงกลัวต่อพลังนั้นได้ ชิน่าสมเพชยิ่งนัก
Are you referring to that strange light back there that almost sealed you away?
อย่าบอกนะว่าไอ้ลำแสงเมื่อกี้ เนี่ยคือวิชา ประหลาดที่มันคิดจะใช้ผนึกเจ้านะ ต่อไปนี้นะ ข้าจะเลิก
Mortals are much more than just insignificant worms.
มองมันเป็นเพียงแค่แมลงโสโครกแล้วแหละ
If we're not careful,
เพราะว่าถ้าเกิดเราประมาทขึ้นมาแล้วก็
our dream of utopia is going to be ruined before it's even begun.
อุดมคติของพวกเรา สำหรับโลกไร้ มนุษย์ มันต้องหายเข้ากีบเมฆแน่ ข้าว่าคงต้องถึงเวลาแล้วแหละ
Perhaps the time has come.
เอาละ
Let us use the Potara to become one and crush these impudent mortals
พวกเรามาใช้โปตาล่า รวมร่างกันเถอะ พี่ชายของข้า และกำจัดพวกมัน
once and for all.
ให้สิ้นสุดไปซะที่นี่เลย
Wait,
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
let's not be hasty.
ข้าว่ามันยังเร็วไปเออ จะว่าไงนะ
Pardon?
ก็ลองคิดดู
The only reason you're not currently sealed away in that contraption of theirs
สิ ที่พวกเรา รอดจากวิชานั่นมาได้ นะ เป็นเพราะ พวกเราอยู่ด้วยกันสองคนไม่ใช่หรือยังไง
was because I stepped in to save you. Do you see now?
แกไม่เห็นหรือไง ว่า
With the two of us here, we can thwart any other outlandish schemes they may try to cook up,
การที่จะ รับมือแผนการที่ แยบยลของเจ้าพวกมนุษย์นั่นได้นะ การที่มีเรา สองคนอยู่นะจะ
don't you think?
work กว่า
I understand.
เข้าใจแล้ว ที่เจ้าพูด
Yes,
มานะก็ดูมีเหตุผลดี
you do have a point.
แล้วก็ อีกอย่างนะ
Besides, the full power of a god is not wholly necessary to handle these vermin.
เพียงแค่กำจัด พวกมนุษย์อย่างนั้นนะ ข้าไม่จำเป็น ต้องพึ่งพลังแห่งพระเจ้าหรอกเฮ้ยไอ้ดำเฮ้ยใครเรียกวะไอ้ดำ
แบล็
ไอ้ดำ เฮ้ยนี่นะ โอ้โห นี่นี่นี่ไอ้
What's this?
อ๋อ
It seems that the Supreme Kai of their world still lives.
อย่างนี้ นี่เอง ที่โลกของพวกเจ้าไคโอชินยังมีชีวิตอยู่สินะ
A Potara, eh?
โอตาล่างั้นเหรอ
Who would have thought they'd use our trump card before we could?
ไม่อยาก เชื่อเลยว่าไพ่ ตายของพวกเรา มันจะชิงใช้ตัดหน้าไปก่อน แต่อย่างนี้ก็แปลว่าเราไล่ต้อนมันได้มาก
But still, I suppose it just proves that we've pushed them to the brink
พอ จนมันต้อง พึ่งพลังจาก
if they've pulled out something like that.
โปตาล่ายังไงล่ะ และก็อีกอย่างนะสำหรับข้านะ พวกมันก็แค่มนุษย์ ไม่มีทางหรอกที่มันจะใช้พลังนั่นได้อย่างเดียวกับพระเจ้านะ ชืบเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเป็นไรไปเล่า ระดับพลังของพระเจ้ามีอยู่แค่นี้เองงั้นเหรอโถ่เอ้ยให้มันสนุกกว่านี้เลยสินี่นะเตะไป
แกนะแกเจ้าพวกมนุษย์ อย่าเลิงให้มันมากปล่อยพวกแกจะรวมร่าง พวกแกก็เป็นแค่มนุษย์
แล้วครับผมในที่สุดโกคูและเบจิต้าก็ได้งัดไม้ตายสุดท้ายมาครับผมด้วยการใช้โปตาร่ารวมร่างและเข้าต่อกรกับซามัสและโกคูแบล็ก การต่อสู้เริ่มเป็นไปได้อย่างสูสีครับผม ต้องบอกว่าเป็นทางเบจิโต้นั่นเองที่เหนือกว่า แต่ในระหว่างที่เบจิโต้นั้นกำลังจะสามารถกำจัดซามัสลงได้ครับผม เวลาของโปตาร่าก็ดันหมดลงซะก่อน
เอ๊ะการพวกเรา บ้านะยังไม่ถึงชั่วโมงเลยนะ
จบกันเท่านี้สินะพวกเจ้า จบสิ้นกันสักทีนะกับพวกมนุษย์ที่คิดจะต่อต้านพระเจ้าอย่างข้านะ
ทันใดนั้นเองทางก็ได้โผล่มาครับผม
ฮะอะไรกัน
นี่แน่นี่แน่นี่แน่นี่ทีคุณพ่อครับ คุณโกคูตอนนี้แล้วครับ รีบหนีไปเร็ว ผมจะถ่วงเวลาให้เอง
โอ้เจ้าเปิดช่องโหว่เพียบเลยนะชาวไซย่า เจอนี่หน่อยเป็นไง
ทรัง
และแล้วในที่สุดครับแผนการโลกและมนุษย์ของซามัสและโกคูแบ็กก็ใกล้จะถึงความจริงเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ เพราะในที่สุดครับผมซามัสและโกคูแบ็กก็สามารถกำจัดทรังลงไปได้ และแผนการโลกและมนุษย์ก็เข้าใกล้ความจริงครับเพราะเหลือผู้ต่อกรอยู่2คนเท่านั้นเอง
ไอ้ระยำเอ้ย แกบังอาจมาทำกับลูกชายฉันได้
การกระทำของเจ้านั่นต่างหากเล่าที่เปลี่ยนแปลงประวัติศาสตร์ส่งผลให้มีแหวนแห่งกาลเวลานี้เพิ่มขึ้นนะ มนุษย์อย่างพวกเจ้าต่างหากเล่า ที่ทำให้โลกใบนี้บิดเบี้ยว เพราะฉะนั้นข้าจะกำจัดพวกเจ้าทั้งหมด
ใครจะยอมไปทำอย่างนั้นกันเล่า ข้าไม่มีวันยกโทษให้พวกแกเด็ดขาด
ก็ตามนั้นนั่นแหละนะเวจิต้ายังไงซะตอนเนี้ยพวกเราก็ต้องกำจัดแกให้ได้เลย
เดี๋ยวจะให้เห็นเองว่าพลังที่แท้จริงของชาวไซย่าเป็นยังไง
ออกกันสักที งานนี้จบกันเท่านี้แหละ เพราะความโง่เขลาพวกเจ้าด้วยแหละข้าจะกำจัดพวกเจ้าเอง
ใช่ น้ำหน้าอย่างพวกเจ้าไม่สมควรจะมีพลังพระเจ้านั่นในตัวเลยด้วยซ้ำ
และแล้วบทสรุปสุดท้ายก็มาถึงครับผม หลังจากนี้คือจะเป็นศึกตัดสินแล้วนะครับ โกคูและเบจิต้านั้นเริ่มที่จะหมดแรงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว จึงทำให้ผู้ที่ได้ครอบครองชัยชนะในศึกนี้ คือพวกของโกคูแบ็กและซามัสครับ <laughs>
เอ้ย
How very like a mortal to defile reality itself with the usage of time
ทางเลือกอันโง่เขลาของพวกเจ้าที่คิดจะข้ามกาลเวลาเพื่อเปลี่ยนแปลงประวัติศาสตร์นะ
And trespassing on the realm of the gods,
ก็นะ จงชดใช้บาปและ ตายด้วยโทษฐานที่เหยียบ
warping the world in a futile attempt to correct your own sins.
ย่ำดินแดนแห่ง พระเจ้า และทำให้โลกใบนี้บิดเบี้ยวซะ
When the Zero Mortal Plan
ดำเนินแผนการ
began.
โลกและมนุษย์สำเร็จ เฮ้ยสามารถ
Zamasu!
แบล็ก
I'm not letting either of you take another step!
เราไม่ปล่อยให้พวกแกทำ ตามใจชอบไปมากกว่านี้แล้ว ผา ลัง คลื่น เตา ฮ่า
Shall we end
พอกันที
Yes.
เออ เห็นด้วยเลยวะ
All who stand in our way are eliminated.
เท่านี้ก็ไม่มีใครมาขวางพวกเราได้อีกต่อไปแล้ว
Then we can finally get underway
ก็ อีกทีเดียวแผนการโลกไร้มนุษย์ของพวกเรา
with our ardent desire,
ก็จะสำเร็จแล้วสินะ
the Zero Mortal Plan.
<laughs>
We shall cleanse the world of its unholy mortals,
ลบล้างมันให้หมดเลย โลกใบนี้จะได้กลับมางดงามอีกครั้ง
returning it to its natural beauty.
นี่แหละ คือภารกิจ ของพระเจ้าอย่างพวกเรา
For that is the true duty of the gods.
ใช่ไหมล่ะ พี่ ชาย คอยดูเถอะนะเจ้าพวกมนุษย์หน้าโง่ทั้งหลายเอ๋ย
Just you wait, foolish mortals. Grovel before us
พวกแกต้องยอมสีโรราบ
and accept your destruction.
และรอวันสูญสลายไปเท่านั้นแหละ
<laughs>
พอหนักไปแล้ว
The Supreme Kai Zamasu,
และแล้วในที่สุด แผนการโลกและมนุษย์
along with his counterpart Goku Black,
ของโกคูแบล็ก และสามัตก็สามารถสำเร็จ
carry out the Zero Mortal Plan.
ลุล่วงไปได้ และ แล้วเรื่องราวสุดท้ายของชีวิตทุกชีวิตที่
With all life wiped from existence,
อยู่บนโลกใบ
what is to become of this universe now?
นี้ และจักรวาลใบนี้ จะเป็นเช่นไร
Sadly, no living being remains to tell the tale.
ไม่มีผู้ใดล่วงรู้ ได้ เนื่องจากไม่มีผู้รอดชีวิตหลงเหลือเลยสักคน
ตอนจบมัน depress จังวะ คือมันตายห่าทั้งจักรวาลเลยเหรอ แต่จริงๆมันมีตอนจบอีกแบบของการที่ซามัสกับโกคูแบล็กชนะได้ครับผม แต่ใจความสำคัญที่ทำให้เกิดเหตุการณ์นี้เลยก็คือการรวมร่างและต่อกรกับเวจิโต้นั่นเองครับ
แม้แต่เวจิโต้เขาไม่สามารถต่อกรกับซามัสที่รวมร่างกันได้ ก็นะถึงจะพึ่งโพตาล่าแต่
Even with the Potara, you are nothing more than a mere copy.
สุดท้ายพวกเจ้าก็เป็นของปลอม
You cannot match my light,
ไม่มีทางเทียบชั้นพลังแห่งพระเจ้าที่ สาดส่องให้กับ
that which illuminates the universe itself.
จักรวาลนี้ไปได้หรอกนะ คุณพ่อ คุณโกคู และแล้วซามัสก็สามารถกำจัดเบจิโต้โดยเช่นนี้แล้ว ไม่มีผู้ใดจะสามารถขัดขวางพวกเขาได้ต่อไป ครั้งเนื่องจากสูญเสียโกคูและเบจิต้าก็ไม่สามารถต่อกรกับซามัสได้ เอาละเชิญชมความงดงามนี้ของพระเจ้า สายฟ้าแห่งความพิโรธ เอาละ เท่านี้ก็ไม่มีใครคิดจะมาต่อกรกับเราอีกต่อไปแล้ว เอาละ เอาละ ในที่สุด บทใหม่ของจักรวาลนี้ก็ได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว พลังและเจตจำนงของความยิ่งใหญ่ของข้าจะบันดาลความยุติธรรม ความยุติธรรมให้โลกใบนี้ ไปตลอดกาล อันนี้ผมขำเอาสะใจเองแล้วก็ไม่มีใครหยุดซามัสได้ครับ และแล้วแผนการโลกไร้มนุษย์ก็เป็นอันสำเร็จ โดยการรวมร่างนะครับ อีกอันคือไม่รวมแค่นั้นเอง ครับผมจบแล้วครับ